อ้าวโยม อ้าวเชิญเดี๋ยวจะถามอะไรสักหน่อยนะ เออนั่นใครหลานเหรอ
จ้า
นี่คือบ้านโยมเหรอ
จ้า
อยู่กันกี่คนบ้านนี้
สามคนจ้า
สามคนเดี๋ยวนั่งคุยนิด
จ้า
สามคน เอาเก้าอี้มา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อาตมามีเก้าอี้โยมโยมโยมนั่งที่เดิม เอากระเป๋าออก เออ ยังเผาควันกันอีก ควันมันกันเริ่ม
ถูกจ้าลงตาอย่างจ้า
อืม กี่ขวบแล้วลูกสาว ฮะ
ล้าน
หลาน
สี่ขวบกว่าจ้ะ
สี่ขวบ
จ้ะ
แล้วโยมกี่ขวบแล้ว
ห้าสิบหกจ้ะ
อืมฟันกำลังจะงอกใหม่แล้ว
จ้ะ <laughs> ฟันยังยังขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อย
ห้าสิบตกลงอยู่กี่คนนะ
สามคนจ้ะ
มีโยมหลานหลานและใครคนนึง
เป็นจ้ะ
แฟน แฟนอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุห้าสิบห้าสิบเอ็ดจ้ะ
ห้าสิบเอ็ดแล้ว ใครหาเลี้ยงกินกันทุกวันนี้
ก็เมื่อก่อนเนี่ยทำกินได้แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ผมเนี่ยท่านปวดขาต้องกินยาประจำอยู่จ้ะ
อืม
ตอนก่อนแฟนยังทำงานได้ทีนี้เขาก็ปวดหลังปวดหลังกับปวดขาก็ไม่ได้ทำงาน
ตกลงแฟนโยมเป็นด้วยเหรอ
จ้ะ
โยมด้วย
จ้ะแต่ท่านเป็นโรครูมาตอยด์รักษาอยู่แต่แฟนนะเพิ่งจะเป็นยังได้ไม่
อ๋อ
เพิ่งจะเป็นปีสองปีนี้จ้ะ
ขานิ่งๆก่อนลูก
อยู่เฉยๆ
เออเฉยๆก่อน อ๋อแล้วตกลงแล้วใครหาเลี้ยงล่ะ
ก็เนี่ยลูกพ่อเข้าส่งให้เดือนหนึ่งทีก็ต้องพันมั่งทีก็ต้องพันกว่ามั่งถ้าถ้าเงินพอก็จะส่งสองพันกว่าถ้าไม่พอก็คือเนี่ยก็เดือนที่แล้วเนี่ยเนี่ยเดือนเนี่ยส่งมาสองพัน ก็กินใช้อยู่
อืม
พอดีได้ได้ของตัวน้อยนี้อีกหกร้อยไง
โอ้ถ้ากลับได้แค่สองพันกับหกร้อยเองเหรอ
จ้ะ
สามชีวิต
แต่ถ้าถ้าเกิดเข้ามีแต่ก็น้อยเดือนบางเดือนเข้าที่ว่าจะส่งให้มากกว่านี้แต่คือปัจจุบันที่ว่าได้ทุกเดือนคือสองพันนะได้แน่ๆอยู่จ้ะ กินใช้อยู่
ตกลงก็ ก็มีแค่ลูกชายเท่านั้นที่ส่งมาให้สองพัน
จ้า จ้า
ของโยมยังไม่ได้เงินคนชราเนี่ยห้าสิบกว่า
จ้า จ้า ก็นี้แหละบางทีไปห้าหม้อสุโขทัยก็บางทีจ้างรถเข้าไปบางทีก็ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยจะให้เขาขับรถไปให้เฉยๆของตัวเองมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอ่ะ
อืม อืม ไม่พอหรอกแค่สองพันหกร้อย
มันให้ถ้าไม่พอก็คือไม่พอบางครั้งก็ไปไปเซ็นร้านค้าไว้พอพอลูกส่งมาให้สองพันก็คือเอาตรงเนี้ยไปให้เข้าแล้วพอลาเดือนพอไม่ชนเดือนก็ไปเอาของเข้าก่อนเข้าก็ให้จ้ะร้านค้า
ไม่ต้อง อืม อ๋อแฟนก็ปวดปวด
ปวดเขาปวดเอวเนี่ยจ้ะแต่เพิ่งจะเป็นปีสองปีแต่เมื่อก่อนก็ยังทำงานได้อยู่แต่เนี่ยมาต้องปีนี้คือไม่ได้ทำเลยปีกายก็ยังทำมั่ง ไปมั่งไม่ไปมั่ง
แล้วไปหาหมอไหมเขาเขาบ้างเป็น
แฟนนะไม่ไปห้าหม้อฉันเองฉันไปทุกเดือนจ้ะ
รูมาตอยเหรอ
จ้ะ มันเนี่ยมันเป็นเท้าเป็น
ปวด ปวดกระดูก
ปวดปวดทุกข้อเนี่ย
นี่นั่งดีๆลูกไม่เก่งขา
นั่งเฉย
ไม่เก่งขา
ๆอยู่เฉย
เป็นมานานยังรูมาตอย
ๆเหนื่อย ห้าหกปีแล้วจ้ะกินยาต่อเนื่องกันน่ะเนี่ยคอมันจะเป็นตำข้อตำอะไรเนี่ยหมดจ้ะ
อืมใช่มันเริ่มเริ่มปูด
จ้ะ
เริ่มปูดแล้วจะ
ก็ยังว่าไม่รู้ว่าจะอยู่อีกสักกี่วันเนี่ยแหละ
จะเสียทรง อืมเดี๋ยวมีขนมให้กินมีขนมให้
อยู่เฉยๆ อยู่เฉย
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะช่วย เรื่องข้าวปลาอาหารแล้วก็มีเงินให้ส่วนหนึ่ง
ๆจ้า
นะ
สาธุจ้ะ
แต่ก็อยากให้หัดพุทโธบ้างจะจะได้จิตเรามีสมาธิ
แต่ตอนกลางคืนฉันก็ไหว้พระนะหลวงหลวงตา
เหรอไหวอะไรบ้าง
จ้ะ แบบไหว้ก่อนนอนก็ไหว้พระอยู่แล้วก็บางทีถ้า ถ้านี่ก็คือนั่งสมาธิเหมือนกันจ้ะ
อืมงั้นสวดมนต์ไหมหรือไม่ได้สวดมีแต่ไหว้พระ
ก็เนี่ยแหละสวดมนต์ไหว้พระนี่แหละจ้ะ
สวด ใช้สวดเลยใช้บทไหน
ก็แค่น้ำโมอะไรเนี่ยเพราะหนังสือฉันก็ไม่ได้เรียนกับเข้าจ้ะ
หัดนั่งดูจิตเราแล้วก็กำหนดพุทโธ ไปแม้อยู่กลางวันแล้วก็กำหนดได้ พุทโธพุทโธไป เนี่ยขา
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ขา <laughs> อยู่เฉยๆเข้าใจไหม เดี๋ยวเอา เอาข้าวมาสัก สิบลูกได้ไปบ้านนี้ เอาข้าวมาสิบลูก ได้กับข้าวเสื้อผ้า ก็กางเกงยังเดี๋ยวไม่เจอตลาดถึงแวะซื้อ เอาเอาเงินมาสามหมื่นไปเอาไว้ใช้ด้วย หัดพุทโธ ฝึกไป เอาเอาเทปธรรมะฟัง เวลาฟังธรรมะไปแล้วก็ น้อมจิตไปนี่ก็ได้บุญ
จ้า
แล้วพอกลางค่ำกลางคืนก็หัดนั่งพุทโธ หรือว่าทำทั้งวันนี่แหละแล้วก็แผ่เมตตาช่วงกลางคืน ให้กับตัวเองให้กับพ่อกับแม่พ่อแม่อยู่ไหม
อยู่แต่อยู่สุพรรณโน้นจ้ะ
อ๋อมีหน้าถึงมีเสียงเนินเออ
จ้ะ
คล้ายๆอยู่ แล้วเป็นไงมาไงถึงสุโขทัย
ไปไปทำงานตอนก่อนทำงานกรุงเทพแล้วก็ไปได้แฟนมาจ้ะ
อ๋อ
แล้วก็เลยกลับมาอยู่นี่
อืม มีขนมอะไรให้เด็กมาด้วยนะเออเอาข้าว ข้าวเจ้า เมื่อไหร่จะเรียนสื่อจ๊ะ
นี่ก็ไปจ้ะเนี่ยเพิ่งจะปิดเทอมหยุดได้สองวันสามวันเนี่ยจ้ะ
ต่อไปก็ค่า มันก็ต้องเพิ่มอีกเด็กต้องเรียนแล้วไปใครไปส่ง
มีรถรับส่ง
อ๋อ
เดือนหนึ่งสองร้อย
ก็ยังงบอยู่ในสองพันนี่เหรอ
จ้ะ
แล้วค่าน้ำไฟเท่าไหร่
ค่าน้ำบางทีก็สี่สิบห้าสิบค่าไฟจะไม่เสียจ้ะ
อ่านี่พอดีไหมอ่า ได้ได้ไหม น่าจะได้ ไม่ได้ก็เล็กไปติดลองดู อืม เดี๋ยวเสื้อ กางเกงของเรากางเกงยืดเราหมดแล้วเนาะ เราไม่วองก็คงลำบากต้องสามส่วน อ้าว นั่งนั่งนั่งเหมือนเดิม
ไปเป็นทางเลยจ้ะ
รองรองเท้าต้องคู่เล็ก เออเอาลองของโยมใส่ถนัดแบบแบบไหนแบบหนีบหรือว่าแบบสวม
อ่ะป้าลองนะ
เออ
ลองดูก่อน
เออได้พอดี เล็กไปหน่อยไหม
ไม่เล็กหรอกจ้ะ
ฮะไม่เล็กนะ
ไม่ใหญ่เจ้ะ
อืมเอาได้ดึงดึงดึงออกเลยดึงพลาสติกเดี๋ยวจะได้ มุ้งเออ นี่มุ้งโยมนอนรวมกับหลานกับสามีไหมสามคนเหรอ
จ้ะ เนี่ยว่ามีหนอนอีกทีหนึ่ง
อ๋อแบ่ง เอาเอานี่มา วิทยุมา อย่างนั้น ถ้าโยมฟังสวดมนต์ก็เปิดปั๊บก็จะเป็นเสียงสวดมนต์ นะมีแท็กหนึ่งแท็กสองเนี่ยถ้าถ้าเรานับจากข้างหน้าเนี่ยปุ่มที่สามปุ่มที่สี่เนี่ยที่เราใช้ปุ่มสามกดทีหนึ่งก็เดินหน้าไปชั่วโมงกดทีก็เดินหน้าชั่วโมงปุ่มสุดท้ายกดทีก็ถอยหลังทีกดทีก็ถอยหลังที นะถ้าเราสมมติว่าเปิดเงี้ย มันมีสวดมนต์เช้าเย็นนะดู
จ้ะ
จะมีดนตรีก่อน
โย โส
ภะคะวะ
ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโมเคยฟังไหม
เคยจ้ะ
ติปันโน ยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆเสียงใครเนี่ย มายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม หิสกาเรหิยะทาระหัง ปิเต หิอภิปูชยามะอย่างนี้กำลังธรรมะเช้า ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะ ก็จะ มีธรรมวัดเย็นถ้าธรรมวัดเย็นก็จะขึ้นอีกติ้งติ้งติ้งใหม่ เนี่ยนะในสุวัสอันนี้เดินกดเดินเดินหน้าหนีแล้วนะ หนีจากจากที่กำลังฟังอยู่ปุ๊บติ้งติ้งอีกแล้วเดี๋ยว อ่าอันนี้ติ้งติ้งนี่คือ ธรรมวัดเย็น ถ้าเราต้องการกดหนีอีกไม่ฟังเสียงสวดมนต์ฟังเทศ กดทีนึงหนีไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ย กดที่ปุ่มสามหนีไปชั่วโมง หนีไปชั่วโมง
ก็ต่อไปก็ฟังธรรมกัน
ปุ่มปุ่มที่สองเนี่ยเพราะถ้ามือไปโดนปั๊บเสียงหยุดเลยนะ เท่ากับมันมันไป stop เสียงไปหยุดเสียง ต้องกดอีกครั้งถึงจะเดินใหม่
อืม ก็ทำในแนว
ฉะนั้นเวลาเราฟังตอนไหนว่ากำลังดีแล้วเรา
การปฏิบัติ
มีธุระปั๊บกดค้างไปแต่ถ้าเราไม่ไม่ไม่ต้องการไปยุ่งก็ปล่อยเลยไม่ต้องไปแตะมัน
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ
บางคนฟังไปฟังมาเอ๊ะทำไมเสียงหายไปบางทีมือไปโดนเนี่ยพอโดนปั๊บ
การสำ
เสียงหยุดแล้วต้องกดอีกรอบหนึ่งถึงเสียงกลับมา
ด้วยกาย
ไอ้ปุ่มที่หนึ่งก็ปล่อยมัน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 หมุนเองหมุนเวียนเองเขาเรียกเป็น
วาจา และก็ใจ
auto reverse
ถ้าสามอย่างนี้ไม่สำรวมเนี่ย ยังไม่ใช่
ถ้าโยมฟังไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องกด
ฉะนั้นต้องถามว่าสำ
เป็นเทศไปเรื่อยๆสามร้อยกว่าชั่วโมงแต่ถ้าจะฟังเสียงสวดมนต์ ตรงนี้จะมีปัญหานิดหนึ่งว่า เราเดินหน้าไปกี่ชั่วโมงเราต้องถอยกลับ ต้องกดถอยถอยถอยอย่างเงี้ย
ยังตอบไม่ได้
อย่างเงี้ยสมมติว่าเดิน
เดินมาห้างตุ้มตาหน่อย
อ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่การปฏิบัติเนี่ย
โอ้ ได้คู่ใหม่แล้วเนาะ
คำว่าสำรวมกาย
เอาขนมเด็กไปไหนเนี่ย
เราสำรวมอยู่ในศีล
เออมีแล้วนะ อ่านี่ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่า
จ้ะ
ว่าถ้าเดินหน้ากับถอยหลังปุ่มสามปุ่มสี่ปุ่มหน้าปุ่มที่สามคือเดินหน้าปุ่มที่สี่คือถอยกลับมาถ้าโยมฟังไปยี่สิบชั่วโมงโยมต้องถอยกลับยี่สิบชั่วโมง ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ทีนี้ปัญหามันไม่ไม่มันไม่มีตัวโชว์ ก็งั้นก็ฟังไปเรื่อยๆนะใส่ถ่านก็ได้
จ้ะ
เสียบไฟก็ได้ เอาแบมือ นี่คืออริยทรัพย์ของโยมนะให้ฟังไปเรื่อยๆว่างก็นั่งฟังน้อมจิตไปฟังแล้วจิตก็จะได้มีสมาธิไปด้วยการฟังธรรมหนึ่งได้ปัญญา สองได้จิตเป็นสมาธิ สามจิตยังให้เกิดกุศล สี่ทำให้เกิดความสุข ห้าทำให้หายสงสัยหกบรรลุธรรมได้ ไม่ต้องรู้หนังสือเนี่ย คนฟังธรรมสมัยก่อนก็ฟังพอจิตน้อมไป
จ้ะ
มันเกิดเห็นสัจธรรมคือความจริงของชีวิตเนี่ยใจมันก็เลยไม่อยากจะไป ไปทุกข์ละ
จ้ะ
เพียงแต่ทุกข์กำหนดรู้ แล้วไม่ยึดกับมัน เนี่ยอย่างโยมกำลังเป็นรูมาตอยเงี้ย รู้แล้วว่าเป็นทุกข์ เราก็ได้แค่รักษา
จ้ะ
ถ้าไม่หายยังไงยังยังไงมันเรื่องของร่างกายแล้ว แต่เรื่องของโยมคือโยมต้องรักษาใจโยมเอง ถ้าโยมมัวแต่มานั่งบ่นโอ้ฉันไม่หายฉันทุกข์ยังไงอย่างนี้ มันกลายทำให้เราฟุ้งซ่าน นะ เอาเอาเงินให้โยมไป เออ เอาเงินโยมไปสามหมื่นนะเก็บไว้ใช้
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เออเอาขนมให้เด็กกินนี่ทุกคน กับข้าวก็ได้กินขนมปิ้ง เออไป นะเก็บไว้ใช้ แล้วนี้ก็เสียบไฟ
จ้ะ
ถ้าถ้าถ้าใช้ไฟก็เอาถ่านออกเดี๋ยวไว้นานๆมันจะบวมนะ
จ้ะบุญกุศลนี้ลูกก็เอาไปทำบุญต่อมั่งแล้วก็เอาไว้รักษาตัวเองด้วยจ้ะ
ได้ก็ตามสะดวกโยม ก็มาโปรดชาวสุโขทัยตอนนี้
ค่ะ
ก็
ขอบุญอันนี้ก็ย้อนกลับไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่ออยู่ กับลูกกับหลานกับญาติโยมไปนานๆจ้ะ
สาธุ ไม่เป็นไรให้เชื่อความดี
จ้ะ
ทำไปเถอะ เมื่อทานบารมีเราสร้างมายังไง ทานก็กลับมาหาเราเราทำความดีวันหนึ่งความดีก็กลับมาหาเรา
สาธุ
เหมือนวันนี้ไม่ใช่ทุกคนจะเจออาตมานะ
จ้ะ
อาตมาจะต้องไปเสาะหาเองนะแล้วก็เจอกัน ต่อให้คนเขียนหนังสือมาหาอาตมาต่อให้คนมาที่วัดอาตมาก็
จ้ะ
ยังไม่โปรดบางที ต้องให้อาตมาไปอย่างนี้ อาตมาจะมีความสุข
มาเจอมาเจอมานี่เองจ้ะ
ใช่ จะได้รู้ว่าบ้านไหนทำยังไงเราจะได้เห็นด้วย
จ้ะ
แต่ถ้ามัน
แต่ตอนตอนเช้าก็มีหลวงตามามาบิณฑบาตนะหลวงตา
อืม
ก็เนี่ยขันใส่บาตรขันใส่บาตรท่านก็ยังอยู่ก็ยังใส่ถ้าลูกทำไหวก็จะใส่ถ้าถ้าวันไหนลูกไม่ไหวแบบปวดขาไม่ไหวก็ไม่ได้ใส่อ่ะจ้ะ
รูมาตอยก็อย่างว่าเนาะ ข้อห้ามเยอะเลยเนาะเรื่องอาหารโอ้โหมันมีค่ายูริกเยอะใช่
จ้ะ หน่อไม้อะไรเนี่ยจ้ะ
ค่ายูริกเขาเยอะมาก ก็ต้อง เวลาเป็นที่มันปวดกระดูกเหรอ
จ้ะ
ยิ่งหนาวๆเขาบอกปวดใช่ไหม
จ้ะ
ก็ต้อง หัดพุทโธไปและแผ่เมตตาให้กับ
จ้า
ร่างกายให้กับเจ้ากรรมนายเวรเผื่อดีขึ้นนะไม่แน่นะโรคบางอย่างรักษาอย่างเดียวหมอไม่หาย
จ้า
แต่พอแผ่เมตตาปฏิบัติธรรมดีขึ้นก็มี
จ้า
ฉะนั้นมันแล้วแต่ว่าบุพกรรมของคนจะมีกรรมกับอะไรก็ ก็ตอบยากแต่ลองทำดูนะไม่มีอะไรเสียยังฟังธรรมแผ่เมตตานะ
จ้า จ้า สาธุ
เอาไปเสื้อผ้า
จ้า
เสื้อผ้าเออ
คนที่มาด้วยก็ให้เจริญเจริญไปนะจ๊ะ
เออเออได้ได้
จ้า จ้า
นะเสื้อยืดมีบ้างไหมตัวใหญ่ๆ เอาเสื้อยืดมาบ้างสิให้โยมก็ใส่ เอามาเลยสองสามชุด ที่เป็นชุดหมดหรือยังที่เป็นชุดอ่ะ สามส่วนด้วย อันนี้เออตัวเล็กได้นี่เสื้อตัวเล็กเดี๋ยวมันก็โตขึ้นแล้ว
ตัวเล็กได้สองชุดค่ะท่านเจ้าคุณ
นี่นี่เสื้อหนึ่ง
เห็นหลวงพ่อใน
สอง
อันนี้
สาม อ๋อนี่เสื้อยืดแล้วนี่
ได้รองเท้าใหม่แล้วค่ะ
เออเสื้อยืดโอ้โหตัวนี้ เล็กไปไหม เดี๋ยวพอดี
พี่ใส่ได้พี่ใส่ไม่ได้
โอ้ถ้าใส่แล้วก็
พี่ตัวเล็กไป
เล็กไปไหม
ได้ค่ะพี่ก็ไม่ได้ เราเอาเก็บขึ้นไปไม่ได้
โอ้ไม่ไม่เล็กแล้วนะ
น่าจะได้
ไม่เล็กแล้วนะ
จ้า
โอ้ใส่แล้วดูสว่างเลย อ้าว
กราบหลวงพ่อค่ะเคยเห็นในคลิป
เคยเห็น
จ้าเห็นดูประจำเลย
เหรอ เหมือนกับตัวจริงไหม ฮะ
ชอบมากเลยค่ะ
อ่า
ชอบหลวงพ่อมากตอนหลวงพ่อไปอะไรเงี้ยจะดูเปิดดูตลอดเลยจ้ะ
เหรอ อ๋อดีก็ช่วยเหลือกันไป
จ้าขอกราบหลวงพ่อค่ะ
โมทนาสาธุแค่นี้นะเจริญพร
ได้เห็นตัวจริง
อย่าลืมพุทโธนะ
จ้า
ให้เชื่อเรื่องกรรมดีโยมนะ
จ้า
วันนี้ผลยังไม่ให้ก็อย่าน้อยใจทำไปนะ ตั้งใจไปแล้ว